สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้ผมก็สรรหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมไปแล้วครับผมคลิปนี้มาดูการ์ดบ้างดีกว่าครับผมเพราะว่าทุกทีก็จะรีวิวพวกหุ่นยนต์พวกเอ่อพวกของเล่นแปลงร่างหรือว่าของเล่นที่มันเก่าๆอย่างเงี้ยครับผมอันนี้มาดูการ์ดบ้างเพราะว่าวงการการ์ดตอนนี้นะครับการ์ดเอ่อดราก้อนบอลหรือจากขนมโอเดนย่าซึ่งเป็นของ Candy Toy นะครับการ์ดก็เป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะครับผมนะเออว่าเออเอามาสะสมก็ได้นะครับผมเหมือนของเล่นทั่วๆไปนะครับผมแล้วแต่เราจะคิดวิธีเล่นนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้การ์ดดราก้อนบอลหรือว่าการ์ดจากขนมโอเดนย่านะหายากมากๆเลยครับจากในเซเว่นนะครับนั้นมาดูการ์ดจากทรานฟอร์เมอร์บ้างดีกว่าครับผมว่าวงการการ์ดทรานฟอร์เมอร์นี่ก็คือจะเงียบๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าหุ่นทรานฟอร์เมอร์เขาจะเล่นพวกแปลงร่างได้นะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีใครที่จะสะสมหรือพูดถึงการ์ดของเรื่อง ทรานฟอร์เมอร์ เท่าไหร่เลยครับก็จะหาดูยากนิดนึงนะผมเลยนำมารีวิวให้ท่านได้ชมครับผมก่อนอื่นจะมาดูมาชมกันนะครับผมผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูมาชมทุกๆท่านเลยนะครับผมผมขอขอบพระคุณมากๆครับถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดนะหรือว่าอย่างของเล่นตัวเนี้ยเป็นเป็นการ์ดนะครับไม่ถูกใจท่านนะครับผมผมก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมอ่าอย่างไรก็ดีนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมนะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าครั้งเนี้ยปกติแล้ว ทรานฟอร์เมอร์ นะครับก็จะเป็นแค่หุ่นแปลงร่างทั่วๆไปนะครับไม่ค่อยมีใครสะสมพวกการ์ดเท่าไหร่นะครับผมแต่ครั้งเนี้ยนะฮะก็จะเป็นการ์ดนะ New Card นะครับอันนี้โอ้โหปี สองพันสามสิบเอ็ดนะโอ้โหใน ทรานฟอร์เมอร์ แต่ไม่ได้บอกภาคไหนครับอันนี้เป็นรูปของฝ่าย ผู้ร้ายนะครับผมก็ Decepticon นะครับส่วนตรงนี้เป็น Autobot นะครับ ทรานฟอร์เมอร์ นะครับผมก็จะเป็นรูปบับเบิลบีนะครับแล้วเป็นโลโก้นะครับ ด้านข้างกล่องก็ไม่มีอะไรก็ก็จะเขียนว่าเออทรานฟอร์เมอร์เนี่ยปั๊มเป็นตัวนูนๆนะครับดีมากเลยครับเนี่ยเป็นนูนๆขึ้นมาเลยนะครับผมนะกล่องนะครับผมเนี่ยฮะแวบแวบแวววาวโอ้โหตรงนี้ก็คงจะเป็นรายละเอียดนะครับผม ของเขานะครับผมว่าเออการ์ดรุ่นนี้เป็นแบบไหนยังไงนะครับผมวิธีการเล่นก็จะมีบอกด้วยนะครับผมนี่จะเป็นการ์ดแบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้มาจากภาคไหนนะครับผมก็ไปเจอที่ร้านขายของเล่นมาก็เลยซื้อเก็บสะสมไว้นะผมก็นอกจากสะสมหุ่นแล้วก็สะสมการ์ดด้วยนะครับผมนี่ผมวัดขนาดแพ็คให้ดูนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเอ็ดเซนนะครับผมเนี่ยฮะถ้าเราเอาจากตรงนี้นะครับผมท่านนี้ก็เป็นสิบสามเซนนะครับข้างบนนะครับสิบสามเซนนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักหกเซนครึ่งนะครับหกเซนครึ่งเจ็ดเซนนะความหนาของนี้ก็อยู่ประมาณสักเซนครึ่งนะครับผมเนี่ยเซนครึ่งนะครับแค่นี้เองนะนี่เป็นกล่องการ์ดนะครับ มาแกะกล่องด้านในดีกว่าครับผมตรงเนี้ยเป็นการ์ดดราก้อนบอลนะบางท่านไม่รู้จักนะในขนมเอเดนย่านะฮะเนี่ยแบบนี้เองฮะเนี่ยเป็นขนมยังไม่ได้แกะอยู่เลยนะครับผมแกะเล่นจากการ์ดนะฮะอันนี้หายากครับเซเว่นไม่ค่อยมีขายแล้วครับผมก็จะได้การ์ดมาเยอะแยะนะฮะตอนนี้ผมมาดูการ์ดทรานฟอร์เมอร์ซึ่งหายากกว่านะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีใครสะสมหรือเล่นเลยนะครับผมนี่จะเป็นแพ็คแบบนี้นะฮะก็จะปุ๊บแกะออกว่าด้านในนะครับผมปึ๊บปึ๊บการ์ดก็นี่ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมนี่เป็นของเก่าเก็บเหมือนกันนะครับปึ๊บกล่องก็สวยดีนะครับผมชอบกล่องนะปั๊มนูนๆนะครับผมอันนี้เรามาดูการ์ดกันดีกว่าอันนี้เป็นด้านหลังนะครับนะฮะนี่ด้านหลังก็จะเป็นรูปฝ่ายออโตบอกนะครับผมมีทั้งหมดก็โอ้โหหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ใบ ก็ประมาณนี้ฮะ ยี่สิบเจ็ด ใบนะครับผมนี่ดูด้านนี้ครับโอ้โหออปติมัสพามนะครับผมอันนี้ก็จะมีค่าพลังบอกนะครับผมเนี่ยมีค่าพลังบอกด้านหลังก็เป็นแบบนี้นี่อ๋อก็มีเป็นออปติมัสพามในภาคของเอ่อ Transformer Movie นะครับผมไม่ถึงไม่หนังการ์ตูนหรือเป็น จี วัน นะฮะนี่ก็จะเป็นอารีนะครับผมสวยดีครับผมผมว่าเขาก็พิมพ์ดีนะครับผมเนี่ยสวยจริงๆนะครับการ์ดนะครับไม่ธรรมดานะครับผมนี่เห็นไหมก็จะเป็นนี่ดีเซปติคอนนะฮะฝ่ายผู้ร้ายนะครับผมนี่ดีเซปติคอนอย่างนี้เองนะครับอันนี้ก็เป็นฝ่ายพระเอกบับเบิลบีนะครับผมนะโอ้โหสวยจริงๆนี่เป็นชาเลตนะครับผมนี่รถพยาบาลแปลงร่างโอ้นี่มีเมกะตอนด้วยครับผมนี่ให้ดูไปทีละใบครับเป็นค่าพลังนะครับเอ๊ะตรงนี้ก็แปลกนะครับสกิชนะครับสกิชนี่โอ้แปลกฮะเป็นรูปร่างแบบแปลกฮะไม่ค่อยเคยเห็นนะครับสกิชนะฮะเออหุ่นก็แปลกดีครับผมนี่หุ่นแปลกๆเลยนะครับผมตรงนี้ไอออนไฮแน่นอนครับโอ้โหฝ่ายพระเอกผู้ช่วยพระเอก หล่อเท่มากเสียดายจริงๆครับถูกเออพวกเดียวกันฆ่าเดียวตายไปแล้วครับผมเออเออบับเบิลบีนะครับผมบับเบิลบีโอ้โหสวยจริงๆเลยนี่อันนี้ดิจิคอนโอ้โหก็จะเป็นการ์ดแบบนี้นะครับทั้งหมดยี่สิบเจ็ดแบบยี่สิบเจ็ดใบนะครับผม นี่ฮะให้ดูทีละใบแล้วกันนะครับผมอืมสวยๆทุกใบเลยนะครับผมอันนี้ก็จะมีซ้ำด้วยโอ้โหมีซ้ำนี่ไอออนไฮซ้ำหนึ่งแล้วครับนี่เมกะตอนอันนี้ก็คงจะซ้ำน่าเป็นธรรมดาครับมันก็จะมีใบซ้ำนะเมกะตอนนี่เมกะตอนก็หลายๆภาคนะครับนี่ออติมัสพานนะครับผมสวยนะเจสนะครับโอ้โหเจสโอ้โหรถเท่มากเลยหุ่นก็เท่นะครับเป็นของเล่นนี่ไอออนไฮนี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวเดียวกันเมกะตอนนะก็จะมีแค่นี้เองครับผมนี่ชาเลตนะครับผมออติมัสพามโอ้โหบับเบิลบีร่างนี้เท่จริงๆเลยครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเมกะตอนนะฮะไอออนไฮ แมกกาตอนอ๋อมีวิบวับด้วยนะครับผมนี่วิบวับคือเป็นลักษณะงานคล้ายๆแบบว่าเออเรียกว่าอะไรนะเออโฮโลแกรมโฮโลแกรมก็คือเนี่ยแสงเขาสะท้อนได้ลองเปรียบเทียบกับธรรมดานะครับผมนี่ธรรมดาจะไม่สะท้อนเห็นไหมฮะธรรมดาอันนี้อันนี้เป็นโฮโลแกรมนะครับผมก็จะสะท้อนปุ๊บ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 เนี่ยปั๊มทองด้วยนะครับโอ้โหอันนี้เออปั๊มทองสวยเลยครับผมแต่ตัวนี้ไม่ได้ปั๊มนะครับเป็นสีขาวธรรมดานะครับผมนี่เป็นสีขาวธรรมดานะครับแหมมีปั๊มทองโฮโลแกรมฮะอันนี้คงจะเป็นใบพิเศษนะครับผมอืมก็จะเป็นระดับ R นะครับแร่นะครับ R นะครับ R นะฮะไม่ถึงกับ เอส อาร์ นะ เอส อาร์ จะเป็นขอบทองนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเออไอพวกการ์ดของ ลายของไอทรานฟอร์เมอร์นะฮะพวกนี้นะฮะจะมีเรียกค่าระดับการ์ดแบบไหนยังไงนะครับสวยจริงๆเลยครับผมเห็นไหมเปรียบเทียบกับเอออันนี้นี่ดีกว่าครับนี่นี่ฮะวิบวับวิบวับนี่ฮะนี่ดราก้อนบอลอันนี้เป็นของรุ่นใหม่ล่าสุดแต่ตัวนี้เป็นของเก่าเก็บนะครับผมนี่ฮะแจ๊สนะนี่มีมีปั๊มทองอันนี้ก็ปั๊มทองอ่าอย่างเงี้ยฮะอันนี้ปั๊มทองอันนี้ขอบทองนะครับผมนี่แบบนี้เอาการ์ดมาเปรียบเทียบให้ดูกันครับนี่ระหว่างดราก้อนบอลกับทรานฟอร์เมอร์นะฮะนี่นะการ์ดจริงๆแล้วพวกทรานฟอร์เมอร์พวกบีดวอลก็มีสะสมเยอะนะครับผมสวยๆทุกใบเลยนะฮะเนี่ยเราเก็บไว้ก็ ไว้ดูเรื่องราวก็ดีนะครับแต่เอามาเล่นกันก็สนุกนะครับแต่ว่าผมไม่เคยเห็นพวกเอ่อทรานฟอร์เมอร์มาเล่นเขี่ยการ์ดมาเล่นแปะการ์ดอะไรกันเลยนะครับไม่เล่นแบบเล่นเอาเทการ์ดมาเล่นส่วนใหญ่ก็จะซื้อเอาหุ่นมาเล่นเป็นเอ่อแปลงร่างนะฮะแล้วก็มา action ตั้งโชว์ซะมากกว่านะครับผมว่าการ์ดของพวกเอ่อพวกทรานฟอร์เมอร์ก็เลยไม่ค่อยมีใครนำมาให้ชมนะครับผมเนี่ยโดยส่วนทุกใบเลยนะครับผมส่วนการ์ดดราก้อนบอลนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับโอ้โหตอนนี้สุดๆจริงๆครับหาก็ยากนะราคาก็เออรู้สึกจะสูงนะฮะสูงพอสมควรนะครับการ์ดเด็ดๆนะครับพวกขอบทองปั๊มทองหรือ เอส เอส อาร์ นะครับผม สวยจริงๆเนี่ยได้ได้ใบพิเศษเอาใบหนึ่ง ก็ทำดีนะครับผมด้านหลังก็จะเหมือนกันทุกแผ่นนะครับผมเป็นแบบนี้เองนะฮะ สวยจริงๆครับ ถ้าว่าท่านใดชอบการ์ดนะครับก็ลองหาซื้อดูนะครับผมผมก็ไม่ได้มากล่องเดียวนะครับไปเจอที่ร้านขายของเล่นมานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ฮะสวยดีนะราคาก็ไม่แพงนะครับผมก็คงจะแล้วแต่ร้านเขาขายนะครับผมเนี่ยผมก็จะไปกำหนดราคาให้ตายตัวไม่ได้นะครับผมเออสวยสวยสวยนะฮะมีปั๊มนูนด้วยนะครับสวยจริงๆเลยครับผมอ่ะวันนี้ก็ได้ดูเอ่อของเล่นแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับเป็นเรียกเป็นการ์ดทรานฟอร์เมอร์ดีกว่านะครับผมนะฮะการ์ดทรานฟอร์เมอร์นะครับผมนะเพราะว่าไม่ค่อยมีท่านใดนำมาให้ให้ดูให้ชมนะครับผมก็เลยต้องเอ๊ะมีของอยู่แล้วผมก็ชอบเก็บการ์ดนะครับผมก็เลยนำมาให้ท่านได้ชมได้ดูกันครับนี่ตัวนี้แปลกกับเพื่อนนะสคิด แปลกจริงๆครับนี่มันตะคิดหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเขาบอกชื่อผิดนะผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับตะคิดทำไมมีแต่กระดูกแบบนี้นะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วครับคลิปนี้ก็ได้ชมนะครับดูการ์ดกันนะเพราะว่าของเล่นก็รีวิวมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ชมเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับผมผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ